พ่อจ๋า แม่จ๋า
ไอ้แดงใช่ไหมเนี่ย
แม่มึงไม่ได้เล่าให้มึงฟังหรือว่ามีผีมาอาละวาดในหมู่บ้านเรา ถ้าไอ้แดงมันเป็นผี แล้วเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
ขอบใจนะ
ทำไมไอ้แดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
สำลีมา มึงเอาไปใส่เถอะช่วงนี้มึงมองมองค้ำๆ
มึงพูดดำก็ได้นะ มองมองคำคำมันคลุมเครือ
อีกเช้าอ่ะ
เมื่อไหร่นะ เนื้อคู่ของกูจะมา
อ่ะ คำหนึ่ง
เผ็ดเดสิ
ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้
บ้า
ไอ้แดงถึงขั้นฆ่าคนตาย จะเข้าไปแดกศพหรือไง
หัวกูแดง
ไหนแดง ไหน
หลวงพ่อ
ไอ้แดงกูบอกเลยไงว่าจะมาแบบนี้กูกลัว
ไอ้แดงมันไม่มีเงาในกระจก ไอ้แดงมันเป็นผี ผี ผี ผี
เลิกว่าแดงมันเป็นผีได้แล้ว
ถ้ามึงไม่ใช่พวกกูมึงลองก้มแล้วลองขามึงจะรู้ว่าไอ้แดงคือใครโย่
เพื่อนเพื่อนไม่อยากเล่นกับแดงเพราะว่าแดงเป็นผี
ไอ้แดงเอ้ยกูเวทนามึงนัก
กูมาเสนอตัวปราบผีไอ้แดงให้หรือว่าจะให้ข้าเนี่ยทำลายวิญญาณไอ้แดงตอนนี้เลยก็ได้นะ
ไอ้ใจหมาไอ้หยาบช้าไอ้สามัญไอ้จานสังกะสี
กูอยู่ของกูดีๆ คราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครา
คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ดอก
มะลิถ้าแดงไม่ใช่คน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่างยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
พวกเรา
รวมพลัง ดิน
น้ำลม
ไฟ เย้
หนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็จะให้อภัยกัน พวกเราจะรักกันจนวันตาย
สาธุไอ้ไข่ ไอ้ไข่พ่อมึงสินี่ไอ้แดง